สวัสดีครับผมชื่อบอสนะครับ นี่เพื่อนผมไอ้ก้า
สวัสดีครับกาก้า
อันนี้อ่างเปา อีกสองอาทิตย์พวกผมก็จะย้ายโรงเรียนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าไอ้เปามันจะอยู่ได้หรือเปล่า มันเป็น
เป็น introvert
มันเป็น introvert นะครับไม่ค่อยคุยกับใคร ก็นอกจากพวกเราก็ไม่มีคนเอามันเป็นเพื่อนแล้วนะครับ จริง ๆ
มอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสีย เธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา ลา บอกลาด้วยความเข้าใจ ลา ลา ลา